พ่อใหญ่ฮิโน่เจอกันอีกแล้ว
เอากูไปใส่มาใส่กูคือพ่อแต่มึงแต่ฮะยี่ใบเขามึงบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
เอาไปจังไดเขาปิดเทอมพอแห้งล่ะ
เอาแม่นหมาเมื่อกี้นี่กูก็เห็นสูปิดแล้วเที่ยวปิดเที่ยวเปิด
เอามันก็ช่วงโควิดเนาะมีคนติดคุณครูก็ให้ปิดตัว
ปิดโรงเรียนดูป่ะนี่บ่มันเกรดมึงตกหรอบ่ฮะ
ตกจังไดได้สี่เบิดเด้อ
ปานนั่นสันบ่เดี๋ยวนี้
ห้วยปานนั่นล่ะเนาะคนเก่งแหม
ทุย มึงอยู่ปอใดนี่
อยู่ปสาม
คณิตศาสตร์มึงได้เกรดใด
ได้เกรดสี่ล่ะเนาะง่ายๆหนึ่งคณิตคิดเร็วหมูหมู
ป้ามันคือคุยเหรอวะโอ้ยขิวเด้มากูจะถามมึงมา
ถามอีหยัง
มึงเก่งคณิตคิดเร็วแม่นบ่
เก่งล่ะเนาะแป๊บเดียวตอบได้เลย
อีหลีวะมาสั่นเจ็ดสิบสองหารด้วยสิบสามเท่ากับเท่าไหร่
สี่สิบหก
เก้าคูณยี่สิบสี่
สองร้อยห้าสิบ
สามสิบสามคูณแปด
สองร้อยเจ็ดสิบ
ยี่สิบเอ็ดหารสิบ
สองจุดแปด
ปาดมันขึ้นแน่นอนเถอะวะถามปุ๊บตอบปั๊บถามปุ๊บตอบปั๊บเดี๋ยวบังเด้อกูไล่บังก่อนบาดนี่สลัดโทรศัพท์กูเด้เปิดโหมดเครื่องคิดเลข คำถามแรกกูถามมึงมาอย่างไรก่อน
เจ็ดสิบสองหารสิบสาม
มึงตอบว่าเท่าไหร่
สี่สิบหก
เบิ่งเจ็ดสิบสองหารสิบสามเท่ากับห้าสิบห้าเฮ้ย ข้อสองนี่เก้าคูณยี่สิบสี่มึงตอบว่าเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบหันแล้ว
เบิ่งเดี๋ยวกูคูณเบิ่งก่อนเก้าคูณยี่สิบสี่เท่ากับสองร้อยสิบหกเฮ้ย คณิตคิดเร็วสามสิบสามคูณแปดมึงตอบว่าอย่างไรก่อนว่างัน
สองร้อยเจ็ดสิบ
เท่ากับสองร้อยหกสิบสี่ คณิตคิดเร็วเกรดสี่เฮ้ย
เอาคณิตคิดเร็วมันกัจังสี่ได้ล่ะ
จังสี่จังไหนตอบบ่ถือจักข้อถามปุ๊บตอบปั๊บ
เอากะจังว่าคณิตคิดเร็วจังวะถามปุ๊บกะตอบปั๊บละเดส่วนมันสิถืกหรือบ่ถืกกะสร้างมันแล้ว
เนาะ จะมันสิถือคือบ่ถือกะสร้างมัน
แมน
โว้ยกูก็ตอบได้ดอกสิว่าจังสั่นถามปุ๊บตอบปั๊บถือบ่ถือกะสร้างมันมานี่แหมนั่นบอกคณิตคิดเร็วมึง
เอากะคิดเร็วเนาะมันบ่แม่นย่ำเสมอไปแล้วเว้ยคนเฮามันยอมผิดพลาดกันแน่หั่นละ คำว่าคณิตคิดเร็วถามปุ๊บมันก็ต้องตอบปั๊บ ต้องตอบให้เร็วถือบ่ถือสร้างมัน
เฮ้ย กูไปก่อนเด้อบาดนี่
ไปไสพ่อใหญ่ฮิโน่
ไปส่งน้ำสลายแดงก่อนสบู่เยื่อไผ่ชิงดิงยาสีฟันแอตตาเซียนศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่บ่ได้อยากได้มึงมาบอกคนใหญ่ให้หนูเด้อ
บอกแล้วได้เงินบ่
เออกูจะให้ดอกหน้าไม่ได้บอก
กาวเหนียว กาวเหนียว ดูสิ ครีม เหนียว แต่โรลออน กาวไม่เหนียว มั่นใจไม่เปลี่ยน
Nivea Extra White ฟ้าวๆแหน่พ่อใหญ่เหี่ยวเอ้ย เจ้าอย่าซ่าคักหลาย ให้ว่องให้ไวแหน่บ่ทันบ้านทันเมืองเพิ่นล่ะ
โอ้ยจะมันฟ้าวเนาะ
บ่ฟ้าวจังใดหมอนัดเก้าโมงนี่มันแปดโมงครึ่งแล้วเด้นี่กว่าสิขับรถไปฮอดอีกเฮ็ดอีหยังอยู่เดี๋ยวนี้สิได้กลับมาทันเขามาส่งน้ำสาลายแดงนั่นโทรสั่งเขาไว้ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่มาส่งสิบ่เห็นกันอีกละ
โอ้ยก็จะฟ้าวจะฟังเลยไหมให้ใส่ส่งสะก่อนแน่ท่านอยู่ดอก
สิไปไสมาไสก็บ่มีการวางแผนอีหยังจักอย่างอาบน้ำก็โดนโดน
ไปแล้วแหละเขียวหยังกระดอกกระเดียเทีเดียวนี่
ฟ้าวมาเถอะแม่คนนั่งถ่ายอยู่รถโดนละเด้นี่
ล็อกบ้านก่อนอื้อจังเป็นฟ้าว
เอานี่กุญแจ
เอาเดแม่หยังกุญแจมอเตอร์ไซค์กุญแจรถใหญ่เด้สัน
ห่วยว่าแม่นข่อยหลงบ่ตาเหี่ยวแต่เก่ามันอยู่หลังตู้เย็นพุ่นเด้ล่ะไปเปิดเอาในไปใส่ล่ะกุญแจบ้านน่ะ
กะข้างอยู่หลังตู้เย็นน้ำกันพุ่นแล้ว
แม่มันนี่คนแหงฟ้าวมาลืมหน้าลืมหลังอยู่โอ้ยเฮ็ดจังไดน้อกูบาดนี่
นั่นละมันจะเขียวกูหลายตายบ่บัดนี้ ฟ้าวฟังบ่คือ
เจ้าบ่ต้องมาเว้าให้ข่อยเด้ย้อนเจ้านั่นล่ะ
เอา
จังไดจังสิเข้าไปเอาได้ละบาดนี่แม่มันนี่เทิงกุญแจเฮือนกุญแจรถ
สิเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
งัดแม่มันโลดแล้ว
เนาะ สิงัดเฮือน
เออเฮือนก็เฮือนกูตัว
มาเฮ็ดไปทั่วทีป
มายืนเฮ็ดเซเว่หยังอยู่นี่ไปละแม่ไปหาแลกแสลงมางัด
เอาแท้บ่
เออ
จะแม่นฟ้าวจะแม่นฟังนัดก็นัดแต่เช้าโพดงัดประตูมันก็พังเบิดเท่านั้นตัวเขาเฮือนบ่ได้ก็บ่ต้องเข้าละเฮาไปอยู่หม้องอื่นซะ
ห่วยเจ้าสิให้ข่อยไปอยู่ไสเฮือนอยู่นี่แหม
ไปอยู่หน้าพุ่นเด้เฮ็ดจังไดเด้มันลืมกุญแจเด้อยู่หน้าเนาะ กุญแจบ้านก็อยู่ในเฮือนกุญแจรถก็อยู่ในเฮือนตายบ่บัดนี้
ไว้นัด ไอ้นัดอ้าวเอื้อนก็บ่ปากเพิ่นนี่แหมไอ้นัดเอาบักนัด
เออ โอ้เว้ยอย่ามาหาจาดกันแม่คนแห่งขี่ตกใจอยู่
โอ้ยเนาะแล้วนั่งเล่นโทรศัพท์เสยอยู่เอื้อนตั้งหลายเทื่อแล้วมาเมียมายกลังน้ำสไลด์แดงซอยข่อยนี่นะลูกค้าเขาเฮงโทรเขียวอยู่นี่ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่หั่นไปส่งเทื่อเขาบ่อยู่บ้านเฮ็ดจังไดอีกเอาถูกด่าอีกโอ้ยผู้หนึ่งเฮ็ดจนเมื่อยผู้หนึ่งนั่งเล่นเสย
โอ้ยก็คุยธุระ
พุ่นฟ้าครึ้มมาละพุ่นมีแต่ฝนสิตกค้ำหัวเอาหั่นตัวฟ้าวๆนี่เป็นหยัง
เออเออเออเดี๋ยวสิไปซอยดอก
เล่นก็ถือมาเล่นพี่เป็นหยังโทรศัพท์มันแหม่
อ้าวแบตมันสิเบิดก็เลยเสียบชาร์จไว้นี่
เจ้าหู้อยู่บ่ไอ้นัดเจ้าเล่นโทรศัพท์ไปนำซาดไปนำนี่มันอันตรายเถอะเด้
ห่วยแม่นซะบ่
ก็อีหลีเห็นตัวข้อยสิตัวเจ้าเฮ็ดหยังข่อยนี่เจอมาแล้วเจ้าหู้บ่
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้อันตรายแนวใดเว้าสู่ฟังกันน่ะ
มื้อนั่นข่อยก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่คือเจ้านี่ล่ะเทิงเล่นเทิงซาดไปเนาะ
เออ
แนวคุยกับผู้สาวอยู่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลย
ปุ้ย
พิมพ์จ้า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 กันพุ่นแล้วบ่พอเข้าโทรศัพท์ฮ้อนขึ้นฮ้อนขึ้นฮ้อนขึ้นเรื่อยๆเลยว่ามันเครื่องสิระเบิดเนาะก็เลยอดสาคุยเอา
เออ
เล่นได้จัก สองสาม นาทีนี่ล่ะไอ้เสียงดังเปี้ยโลด
ฮือ
หูนี่อื้อเบิดข่อยเลยค่อยๆวางโทรศัพท์ลงแล้วหันไปเบิ่งที่มาของการกำเนิดเสียง
แม่นหยังล่ะเครื่องระเบิดติ
บ่
ว่าสั่นกับแบตเสื่อมได้หั่นเนาะ
เฮ้อ
แม่นอีหยังสั่น
ฝ่ามืออีแม่นแหล้ว
เป็นตาย้านแท้เอ้ย ฝ่ามือแม่มึง
คักคัก
อื้อ
เราใส่เอาเข้าไปสีแต่เช้าๆพุ่นบ่ลุกให้เราจักเทื่อ
โอ้ยแล้วมันเกี่ยวหยังกันกับสัตว์ไปเล่นไปอยู่นี่
เอาก็เกี่ยวหั่นตัวเนาะนี่ล่ะอันตรายที่สุดแล้วจักหน่อยคันข่อยเอิ้นเจ้าบ่ลุกอีกนี่เจ้าก็สิมีเสียงดังเปี้ยคือกันล่ะ
วื้ย เอามึงสิตีกูตี
ก็บ่ล่ะคันลุกตอนนี้หั่นคันนั่งอีกก็บ่แน่ สิเอาจังได๋สิเล่นโทรศัพท์ต่อหรือสิมายกของซอยกัน
เออคัดสั่นถ้าแบตมาเต็มจังเล่นก็ได้หรอกเนาะ
เออ
พ่อใหญ่เล่เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยว่าสิออกไปไถนานี่นะฝนตกเมื่อคืนนี่ มึงมาไสอยู่นี่
โอ้ยมาแต่เฮือนตั้งใจมาหาเจ้านี่ล่ะเจ้าสิไปไถนาวะติ
เออมึงถามหยังอยู่นี่
อันเจ้ามีเงินให้ยืมจักร้อยบ่
ฮะ มึงว่าหยังเกาะ
มีเงินให้ยืมจักร้อยบ่
ห้วยมึงสิเอาไปหยังอยู่นี่คือได้มายืมเงินกูร้อยหนึ่งว่าติมันพอบ่ล่ะ
ห่วยบ่พื้นพ่อมันก็บ่พอแล้วก็สั่นกระจักห้าร้อยซับไปสั่น
โอ้ห้าร้อยว่าติมึงสิเอาไปหยังอยู่นี่ไปซื้อสบู่เยื่อไผ่ซิ่งลิงบ่เฮือยาสีฟันแอตาแซนศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่หั่นคือบ่บอกเขามาส่งเอา
โอ้ยอันนั้นข่อยก็ใส่ประจำอยู่แล้วข่อยบ่ยากดอกข่อยสิไปซื้อแนวกินอยู่ตลาดนี่นะเมื่อแลงยายจงมาข่อยจังเสียมาคืนเจ้า มาข่อยยืมซะก่อนมาเอาร้อยหนึ่งก็ได้ดอก
ห่วยมันพออยู่บ่ร้อยหนึ่งคันว่าสิไปตลาด
กระสันสองร้อยไป
เอามันพออยู่บ่อยู่นี่
เอาห้าร้อยคือเก่าไป
ห่วยมันสิพอบ่ห้าร้อยก็ได้
ห่วยเขาว่าบ่พอกับพันหนึ่งมาสั่นมา
โอ้ยบักปอบมึงเอ้ย
เอาแม่นหยังบัดนี่
เงินกูผิดได้อยู่นี่มันสิพอบ่หั่นนา
นั่นแล้วว้าย มันสิพ่อวาวตี
เออ
เอา
มึงเห็นบ่นี่มันมีแต่เหรียญนี่กลับอยู่นี่แต่ร้อยหนึ่งมันสิพอบ่หันเป็นหยัง สิเว้าไปตายหยังสี่ร้อยห้าร้อยฮอดพันพุ่นมึงก็ฟังกูเว้านี่แหม
เอาถามมาหาสิแตกหยังว่าพ่อบ่พ่อบ่ข่อยก็ห้องเป็นพันแล้วเนาะเฮ้ย
โอ้ยจะแม่นฮ้อนแม่นเอา นางไอ้นาง แม่เป็นส่งหิวข้าวละอันส้มปลาน้อยแม่อยู่ในตู้เย็นนั่นมาให้แม่ดู จ้ำกับข้าวเบิ่งกันนะ ไปเก็บบักเขือคืนในสวนก่อน มื้อเช้านี่ว่าสิสีดฟาดโกก็มาแต่วัดสวยเลยบ่ทันสีดซ้ำโทรบอกเขามาส่งอย่างดี ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สิแม่นมื้ออื่นผู้ละจังสิได้สีด มะเขือคืนก็จะแม่นดกให้ เก็บไปปอกเปลือกคั่นส้มมันก็นะคือสิแซ่บเว้ย เอาใส่หลานนางเอ้ยแล้วละบ่ ส้มปลาน้อยแหม
จ้า เสร็จพอดีเลยแม่
มา มายกมา หิวข้าวแล้ว
อ่ะ นี่
ห่วยแม่นอีหยังอันนี้ คือเป็นก้างแข็งแยงจังซี่มันเงียบเงียบอยู่บัดนี้ ส้มปลาน้อยแม่หันแม่ลูกในตู้เย็นนั่นแหม่
ก็นี่แหละแม่ หนูเห็นมันดิบหนูก็เลยเอาไปทอดให้แล้ว สุกแล้วเนี่ย กินแบบนี้ดีกว่ามันจะได้ปลอดภัยแม่
เอา มึงอย่าบอกเด้อว่ามึงเอาส้มปลาน้อยกูไปทอด
เออแหละ
เอาทอดส้มปลาน้อย
จ้า
เว้ย เอาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกไผ่ไทยเอ้ยบ้านมึงบ่พาเอาส้มปลาน้อยไปทอด เขาก็กินจังซี่ล่ะกับมะเขือคืนกับกระเทียมมึงเอาไปทอดจังซี่มันมาสิเป็นตะกินบัดนี้โอ้ยบ้านเมืองเอ้ยขอมานายลูกไผ่ขอจะนอบาดนี้ทอดส้มปลาน้อยพี่น้องเอ้ยมากินน้ำข่อยเด้อ
ก็ไอ้นั่นน่ะมันดิบ อันนี้มันสุกแล้วแม่มันกินได้แล้ว นี่กินกับน้ำพริกกะปินี่
เฮ้ยส้มปลาน้อยกินกับแก้วกะปิบ่แม่นมึงเอาไปทอดเบิดกระปุกละบ่แม่งกูบาดนี้เบิดเลย